เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราซื้อแหวนมาวงหนึ่งนะครับ โดยที่เราเน้นเป็นพรนะบวกหนึ่งพรนั่นเองนะครับ ก็เลยจะมาทำแหวนกันนะครับ ในส่วนของ อี พี นี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Torchlight Infinite นั่นเองนะครับ มา คือหลังจากที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมตรงเนี้ยเราต้องการจะเปลี่ยนแหวนแล้วนะครับ พวกแหวนเริ่มต้นเนี่ยมันมันไม่ได้ใช้แล้วนะครับ พวกคาถาอะไรเนี้ยมันก็จะต้องทำต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถลงในส่วนของทีที่มันสูงกว่าเดิมได้ลงแมปที่มันสูงกว่าเดิมได้นะครับนี้เราก็อยู่กันในทีเจ็ดแล้วนะครับเพิ่งจะได้มีเวลาเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับในส่วนของ Torchlight ต่อจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับ มาไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาเริ่มทำแหวนกันก่อนนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ในส่วนของ status ที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็กด ล็อกไว้นั่นเองนะครับ ผมอย่างตรงนี้เนี่ยต้องการบวกหนึ่งพรที่รวบรวมนะครับ เป็น อ่าเป็น max สูงสุดเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ล็อกไว้นะครับ ทีเนี้ยนะครับ status ต่อมาอันข้างล่างเนี่ย affix นะครับ affix ท้ายเนี่ยนะครับ เราก็ ดูนะครับว่าเราต้องการอะไรนะครับ แหวนวงนี้เนี่ยจะไปแทนอะไรนะครับ จะไปบวก ต้านทานกัดกร่อนไหมจะไปบวก อ่าต้านทานอะไรไหมอะไรเงี้ยนะครับ อย่างสมมติเราถอดแหวนตัวนี้ออกนะครับ อะไรที่เราหายไปนะครับ ก็มีต้านทานสายฟ้านะครับ ต้านทานน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ที่เราหายไปเราก็ มาดูนะว่าอ๋อตรงนี้เนี่ยเราต้องการอะไรนั่นเองนะครับ ที่จะทำให้ต้านทานของเราเนี่ยมัน เต็มนะครับ แล้วก็เอาแหวนตัวนั้นมานะฮะ มา ทีเนี้ยเราได้แล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าเราต้องเอาต้านทานอะไรนะครับ ก็คือต้านทานน้ำแข็งแล้วก็ต้านทานสายฟ้าใช่ไหมเราก็ได้ status ที่เราต้องการมาก่อน แล้วก็มีกัดกร่อนนะครับ แล้วก็พรที่รวบรวมนะครับ แล้วก็กดล็อกไว้นะครับ แล้วทีนี้เราก็สุ่มนะครับ ในการสุ่มเนี่ยนะครับ จะใช้ทรายวิญญาณเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเราสุ่มได้ status อะไรที่ มันพอใช้ได้ในส่วนของตอนต้นเกมเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ไปก่อนนะครับ ผมเพราะว่ามันเป็นประดับที่ใช้ตอนต้นเกมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครดวงดีปุ๊บสุ่มมาได้ทีหนึ่งเลยอย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับ อันนี้ดีเลยนะแต่อันเนี้ยนะครับก็มีทีสามนะครับ แต่ก็ไม่แย่เพราะว่าใส่เข้าไปแล้วก็ต้านทานกัดกร่อนเนี่ยขึ้นมาเกือบเต็มนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องการแค่ต้านทานน้ำแข็งแล้วก็ต้านทานสายฟ้านั่นเองครับ งั้นกดสุ่มกันเลยฮะ ยาวครับผม ถือว่าในซีซั่นต่อมาเนี่ยมันทำของกันค่อนข้างง่ายนะครับ มาอันนี้ต้านทานน้ำแข็งมาแล้วนะครับ แต่ว่านะครับเราไม่ต้องการไอ้ status ข้างบนน่ะ damage projectile นะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกค่าหลบหลีกเราไม่ซีนะครับ แต่ว่า damage projectile เราไม่ต้องการไง อันนี้มาเป็นต้านทานเพลิงเนี่ยสี่สิบหกเลยนะครับ ซึ่งมันก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ต้องการนะฮะเราก็ กดสร้างไปฮะ อู้อันนี้ก็ใช้ได้นะ ต้านทานธาตุเก้าเนี่ย อันนี้ก็ดีนะครับ ถ้ามันอ่าสูงกว่านี้เนี่ยจะโอเคเลยนะครับ เราสามารถเอาอันนี้ก็ได้นะทุกคน เพราะข้างบนก็ ไม่แย่นะครับ ข้างล่างก็พอดูได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่เอาดีกว่า เราต้องทานต้องต้องการสายฟ้าแล้วก็น้ำแข็งนั่นเองฮะ เราสุ่มไปฮะทุกคน ทรายวิญญาณเรามีไม่เยอะนะ โอเคมีสายฟ้ามานะครับ แต่น้ำแข็งเราก็ น้ำแข็งเราก็ไม่แย่อะมีไล่เวทนะครับ เราสามารถไป เพิ่มเติมได้คือไปไล่เวทเสริมได้นะครับ ฉะนั้นขอดูก่อน ขอเป็นต้านทานอะไรก็ตามที่มันอยู่ข้างล่างอันเดียวนะครับผม จะหมดตัวก่อนไหม อันนี้ต้านทานเพลิง อันนี้มันไม่ได้ใช้อ่ะทุกคน เราล็อกอันเดิมไว้อยู่นะครับ สุ่มไปเนี่ยมันไม่หายนะ อืม จะหมดตัวแล้ว ใกล้แล้ว มาทีเพื่อน โอ้โห ต้านทานเพลิง ทำไมต้านทานเพลิงมาเยอะจังเลยฮะ ได้อีกห้าทีทุกคน โอ้โห ต้านทานเพลิง มาทำอะไรเยอะแยะ อันนี้น้ำแข็งกับ ความว่องไวนะครับ เราไม่ต้องการ เราต้องการแค่น้ำแข็งเฉยๆนะ แล้วก็ข้างบนเป็นสอง status ที่มันบวก damage แล้วหน่อยก็จะดีมากนะครับ ปึ้ม เป็นสายฟ้าแล้วก็เป็น คินั่นเอง อ่า ยังไงดีนะครับ ข้างบนก็ไม่แย่นะ เพราะบวกโจมตีไล่เวทนะครับ อันนี้ก็โอเค แล้วก็ค่าคิ แต่มันก็ค่อนข้างต่ำแหละทุกคน จัดไป ก็คือหมดแล้วนะครับ โอเค เราเอาอันเดิมนะครับ ทีเนี้ย เราก็ได้มาแล้วใช่ไหม เราสามารถไปไล่เพิ่มได้นะครับ ไปไล่ในส่วนของต้านทานเพิ่มได้ แต่ว่าเราต้องมีในส่วนของตัว อ่าทรายวิญญาณเพิ่มเติมนะครับ ไปเล่นกันสัก map สอง map เนี่ย ก็น่าจะพอไล่ได้แล้ว ตอนนี้ไล่ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ได้นะ ไม่ใช่ว่าไล่ไม่ได้นะครับ นี่ไง ต้านทานฟ้าผ่านะครับ แต่ว่ามันใช้ครั้งละสิบ ซึ่งมันก็ได้อยู่ ได้เลย ก็คือ ยี่สิบเก้า ก็โอเคนะครับ ทีเนี้ยมาดูต้านทานเราครับ เป็นไงต้านทานเราเจ็ดสิบห้านะครับ มีแค่กัดกร่อนนะครับที่เป็นเจ็ดสิบสามนะ ตรงนี้เราต้องการแค่ในส่วนของบวกหนึ่งพรที่รวบรวมเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมทุกคน ทีนี้ทุกคนก็ได้ไอเดียแล้วใช่ไหมว่าอ๋อเราสามารถทำอย่างเงี้ยนะครับทำของใส่ได้นะ อันนี้เป็นในส่วนของการทำ อ่าในส่วนของแหวนนะครับสำหรับใครที่ไปดูในตลาดแล้วอ๋อมันมี status ที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากเสียตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถไปซื้อมาทำเองก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยของดีๆเนี่ยมันยังไม่มาหรอกนะครับ มันจะเป็นของเบื้องต้นที่ใส่ได้นะครับทำให้ลงทีเจ็ดง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการทำ Torchlight ทำแหวนนะ เออ เอางี้เดี๋ยวไปลง map ให้ดูอีก map หนึ่งแล้วกันนะครับ ดูว่าในส่วนของตัว Oracle เนี่ยเล่นไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ รับของนิดนึง มานะครับ ก็เป็นดินแดน อ่าฟ้าร้องนะครับ เพราะว่าต้องการจะเอาในส่วนของ item บอสนั่นเองนะ ก็เลยลงในส่วนของตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ไม่มีอะไรที่เราต้องการเลยนะครับ เราก็ลงการ์ดไปนะ ทุกคน กดก็ได้นะ ไม่กดก็ได้นะครับ ในส่วนของ อ่าเสียงสะท้อนนะครับ เข็มทิศ มาเข้ามาแล้วนะครับ ชาร์จไปก่อน เราเล่นเป็น snapshot นะ ทุกคนต้องระวังตายด้วยเวลาที่ อุ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำตายห่าเลย ก็ต้องระวังตายด้วยนะครับ นะ เพราะว่าเราต้องการเก็บเลเวลในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าเป็นฝันดีเนี่ยนะครับ มันจะยังไม่เสียนี่นะทุกคน มันจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยติดไรอื้อหือ มันจะยังไม่เสียในส่วนของฟองฝันนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนของฝันร้ายเนี่ยมันจะเสียในส่วนของฟองฝันนะทุกคน ฉะนั้นระวังนิดนึง กลับมาอัพในส่วนของข้างบนก่อนฮะ ขอ damage นิดนึง เพราะว่าเราต้องการเอา level skill ตรงนี้นะฮะ ตะกี้มันมีโล่นะ มันก็เลยถึกมากฮะ แล้วก็ตรงนี้พลังงานเรายังไม่ครบนะครับ ทุกคนมันก็เลย ไม่ได้แรงมากนะครับ ช็อกเก็ตหลักของเราเนี่ยใส่สี่ช็อกเก็ตนะครับทำให้ damage มันขาดไปหน่อยนึงนะ มันไม่มีคีนั่นเองทุกคน ถ้ามีคีเนี่ยมันจะทำให้ damage เราแรงมากกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็โอเคนะตะกี้มี warp ติดวิ่งติดหน่อยนะครับ เรียบร้อย ช็อตไปฮะ โอ้โหเกือบบันเทิง มาดูนะฮะในส่วนของฟองฝันนะครับ มีอะไรให้เราเอาบ้างนะฮะ ลบฟองฝันหนึ่งอันนะครับแล้วเพิ่มฟองฝันเรืองแสงหนึ่งถึงสามอันนะครับ เป็นสุ่มนั่นเองฮะ เลือกสุ่ม สองฟองฝันเงินตานะครับ มันก็ไม่โอเคป่ะเพราะเราไม่มีฟองฝันเงินตางั้นเราลบฟองฝัน นะครับหนึ่งชิ้นนะครับแล้วเพิ่มฟองฝันสองชิ้นเนี่ยคุณภาพไม่ต่ำกว่าสีน้ำเงินนะครับนี้สุ่มนะอันสุดท้ายนะปะกดไปฮะเออดีที่มันลบสีขาวถ้ามันลบสีฟ้าไปก็เซ็งเหมือนกันนะ ดวงทั้งนั้นนะ โอเคมีสายฟ้าครับจี้ไปจี้ไปจี้ไปฮะ จี้ครับจี้ครับจี้ครับจี้ฮะ มันเป็นบัฟที่ได้จากฟองฝันนั่นเองนะทุกคน นะ ทีนี้หมดแล้วหมดแล้วแล้วก็เบาลงแล้ว เป็นไงด่านนี้เป็นด่านที่วิ่งง่ายที่สุดแล้วนะครับใครที่เล่นมาซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะรู้นะว่าด่านนี้เนี่ยใช้ในการปั๊มเลเวลให้มันถึงร้อยนะใครที่พยายามปั๊มเลเวลถึงร้อยเนี่ยลงด่านนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าการ์ดไม่ดีเขาก็ไม่ได้สนใจการ์ดไงเขาจะวิ่งด่านนี้กันยาวๆเลยฮะ แต่ครับสวยงามตามท้องเรื่องฮะ ค่อนข้างชิลอยู่ มาทีนี้ ความโลภฮะดูว่าจะได้อะไรไหมนะครับ ทีนึงโอ้โหมาเข็มปิดเลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในการทำอุปกรณ์ทำแหวนนะครับ เดี๋ยวจะมีทำแหวนอีกอันนึงนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับตอนทำแหวนอีกอันนึงนะตรงนี้เดี๋ยวขอเก็บในส่วนของทรายวิญญาณก่อนนะทรายวิญญาณหมดนะครับตะกี้มีอยู่ห้าร้อยนะครับก็เลยโอ้ไหนๆก็จะทำแล้วนะครับก็เลยเอามาทำให้ดูแล้วกันนะครับผม มา อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ Torchlight Infinite นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับบ๊ายบายครับ